ใส่ลงไป หนังยากวะ มาครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาโยยเป็ดแซ่บๆ สูตรบ้านผือนี่ครับ อันนี้สิเป็นเป็ดเฮาสับใส่หม้อไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นเครื่องใส่หยังแน่นี่
กระเทียม
กระเบาแห้ง
กระเทียม ข่า
เออ กะปิ ยังอีก
ผงกะหรี่ น้ำกระเทียมดอง
เออ เบาแห้ง แล้วเราก็เทลงไปเลย นี่ เทลงไปเลยพี่น้อง อันนี้มันใส่กะปิหลายแล้ว เฮาสิบ่ใส่น้ำปลาเนาะครับผม เทื่อมันเค็ม ซิมเบิ่งก่อนก็ได้ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไป นี่ นี่ ใส่ลงไปหลายๆ มีความนัว แล้วก็ใส่รสดีลงไป นี่ อู้ หอมเหรอพี่น้อง อันนี้สิเป็นข่า เฮาก็ใส่ลงไปเลย นี่ กดหน้าจอแน่ โฟกัสแน่ ข่าใส่ลงไป เออ ค่อยกดให้มันโฟกัสนั่นโฟกัสนี่ ข่า อันนี้ยังนี่
ก้านอบเชย
ก้านอบเชยหรือฮากไม้ เฮาก็ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง เฮาบ่ได้ตำบ่ หรือจั่งใด
บ่ตำก็ได้ มันหอมคือกัน
บ่ตำก็ได้หอมเหมือนกัน บางคนก็ตำเนาะครับพี่น้อง นี่ แล้วก็มันก็คือว่าเฮาคนให้มันเข้ากัน นี่ อันนี้ใส่กะปิหลายแล้วก็เลยบ่ได้ใส่น้ำปลานะครับพี่น้อง นี่ ที่จริงมันก็ต้องใส่น้ำปลากับเกลือพร้อม อันนี้เฮาย้านมันเค็ม ซิมเบิ่งก่อนนะครับ ขาดเหลือ มันเค็มมันนัวบ่ เฮาจั่งใส่ทีหลัง เบิ่งพี่น้อง อันนี้เป็นโยยเป็ดสูตรอำเภอบ้านผือ อุดรธานีนะครับพี่น้อง นี่ คนให้มันเข้ากัน โยยเป็ดนี่เขาเจ้าสิบ่ใส่บักพริกติพี่น้อง <laughs> บางคนก็ใส่บักพริกก็แซ่บคือกันนะครับผม นี่เขาเจ้าสิบ่ใส่บักพริก แล้วเฮาก็คนให้มันเข้ากัน เป็ดตัวนี้ก็ประมาณ 4 โล เกือบ 5 โล ตัวใหญ่แฮงนะครับพี่น้อง ใส่อีก ใส่น้ำบ่
น้ำท่วมน้ำ
เออ แล้วก็ใส่น้ำพี่น้อง
น้ำให้มันพอดีเป็ด
เออ น้ำให้มันพอดีเป็ด นี่ ใส่หลายบ่
ให้มันพอดีเป็ด พอดี
พอดี นี่ ส่ำนี้นะครับพี่น้อง นี่ แล้วเฮาก็เอาไปข้างเตาถ่านเลยนะครับผม เพราะว่าเป็ดตัวนี้มันตัวใหญ่ ถ้าแม่นใส่เตาแก๊สนี่มันสิเปลืองแก๊ส หนุ่มน้อยสารคามนี่เลือกเป็นเตาถ่านนะครับพี่น้อง บัดนี้เหลือน้ำจิ้ม เดี๋ยวหนุ่มน้อยสารคามก็สิพาพี่น้องมาตำน้ำจิ้มอีกรอบนะครับ ขออนุญาตไปข้างเตาถ่านก่อนนะครับผม มาครับ มื้อนี้เฮาสิมาตำน้ำจิ้มโยยเป็ดแซ่บๆนะครับผม สูตรบ้านผือ เอาใส่ลงไป หนังยากวะ เอาใส่ลงไป อันนี้ก็คือบักพริกกับกระเทียม นี่ เบิ่ง แล้วก็ผงชูรสใส่ลงไปเลย นี่ รสใส่ลงไป แซ่บไปเนาะ แซ่บเลย เอา ยังอีกบ่นี่ น้ำตาล นี่ ใส่ลงไป นี่ อื้อหื ใส่หลายแล้วหวาน แล้วก็ตำลงไป เบิ่ง โอ้โห พุ้นนะ เป็นจั่งใด เฮาก็ต้องตำให้มันแหลกเด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่กะปิลงไป นี่ อันนี้เฮาสิเรียกใส่กะปิพร้อม
ใส่ครึ่งช้อน
ใส่ครึ่งช้อน อย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง นี่กะปินี่ ใส่หลายมันสิเค็ม เหม็งดอก นี่ แล้วก็ตำลงไปเลย อู้ เบิ่ง <laughs> หอมกลิ่นกะปิแล้ว เอา เราใส่ในตอนนี้ มาเลย
ใส่ถั่ว
เออ ใส่ถั่ว ใส่ถั่วลงไป เบิ่ง เบิ่งหน้าคนตำ นี่ เอา ใส่ลงไปโลด
ต้องมีตับ
เออ แม่น
มันบ่มีตับ
ถ้าแม่นตำน้ำจิ้ม เฮาต้องใส่ตับเด้อพี่น้อง อันนี้ตับหนุ่มน้อยสารคามเอาไปอ่อมกินหมดแล้ว เฮาก็บ่ได้ใส่ตับ นี่ ใส่จั่งซี้ก็แซ่บคือกัน นี่ ตำให้มันแหลกๆ ให้มันเข้ากัน
บ่ต้องเอาแหลก
บ่ต้องเอาแหลก มันจั่งได้ยำ เออ
บ่ต้องแหลก
แม่น มันจั่งได้ยำ เอา ลงไปเลย ใส่ส้มหลาย มักส้มน้อยก็ใส่ส้มน้อย ลงไปเลย นี่สิเป็นสูตรบ้านผือของแท้ เอา ใส่อีก บีบใส่ไปอีก บักนาวเฮาสิใส่ประมาณหน่วยหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นหน่วยใหญ่เนาะพี่น้อง เป็นบักนาวใหญ่ แล้วก็ใส่ อันนี้เป็นน้ำต้ม น้ำต้มย้วย นี่เป็นน้ำย้วยนะครับพี่น้องนี่ เบิ่ง แล้วเฮาก็ใส่ลงไปเลย มันจั่งสิมีความนัว แล้วก็คนให้มันเข้ากัน เบิ่ง โคเล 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 ให้มันเข้ากันเลย โอ้ เป็นตาแซ่บนัวคักขนาด นะ เบิ่ง แต่ว่าย้วยก็แซ่บคือกันเด้พี่น้อง ก็ซิม เป็นไง ฮะ
แซ่บแล้ว
โอ้ ยกนิ้วเนี่ย นี่พี่น้อง แซ่บแล้ว เฮาต้องใส่ผักหยังแหน่บ่
ผักบ่ได้กินกับอย่างเดียว
ผักกินกับเฮามีหยังแหน่ เอามาโซ่ดู มาโซ่ มาโซ่ อันนี้บ่ใช่ล้าง อันนี้เป็นผักอีเลิศ แล้วก็หยังแหน่ ผักหยังนี่
สลัด
ผักสลัด แล้วก็หยังแหน่เนี่ย ผักใบโหระพาบ่
ใบโหระพาเอาไว้ใส่ย้วย
ใบโหระพาเฮาสิเอาไว้ใส่ย้วยส่วนสุดท้ายนะครับผม สุกแล้วเฮาเอาใส่แล้วก็เฮาก็ปรุงเลย นี่พี่น้อง บ่มีหยังมากมาย อันนี้เป็นน้ำจิ้ม นี่แหละพี่น้อง โห สำหรับคลิปนี้ก็แซ่บๆ นัวๆ นะครับผม พ้อกันคลิปใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ